อากาศเย็นดีจังเลยนะคะ อากาศเย็นดีมาก ไลฟ์สดเล่นๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันเปิดแสงหมดหรือยังเนาะทำไมมันไม่ค่อยสว่างนะคะ เปิดหมดแล้วนะคะ แสงก็เปิดหมดแล้วเนาะ มันร่มเนาะ มันอยู่ในร่มเนาะ มันเหมือนไม่ค่อยสว่างเลย ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็เลยมาไลฟ์สด มีแมวหนึ่งตัวนะคะ แต่เขากลัวนะคะ เขาไม่ยอมให้จับเลยค่ะ โน่นนะคะ ตัวนั้นนะคะ เนี่ย สัญชาตญาณของเขา ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจคุณน่าน คุณสะเดาว ขอบคุณนะคะ พอดีไม่มีคลิปนะคะ ก็เลยลง ก็เลยขึ้นไลฟ์สักหน่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ7 ล้านกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็เพื่อนๆก็ขึ้นไลฟ์หลายเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไลฟ์ให้หายเหงามา ไลฟ์สนุกสนุกไปนะคะ <laughs> ให้มันหายเหงา ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากมาย อันนี้ไลฟ์นี้ใช้อันนี้นะคะ ใช้ซิมนะคะ พอดีเพิ่งเติมซิมใหม่ นี่แมวนะคะ น่ารักนะ สีมันสวยนะคะ เนี่ย มีแมวนี่หนึ่งตัว แต่มันไม่ให้จับนะคะ ไปโน่นแล้วนะคะ มากินข้าวกินอะไรของเราแต่ไม่ยอมให้เราแตะเนื้อต้องตัวนะ ที่แม่มันเอามาทิ้งไว้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ถ่ายตรงดอกดีกว่าเนาะ ถ้าออกมาข้างนอกตรงนี้มัน Wi-Fi มันไม่ค่อยเสถียรนะคะ ก็เลยใช้ซิมไปเลยนะคะ แต่เครื่องที่เปิดอ่านนี่เป็นใช้ Wi-Fi นะคะ ก็เครื่องที่ไลฟ์นี่มันเราเติมใหม่เนาะมันก็อาจจะดีอยู่นะคะ <laughs> เติมสดๆร้อนๆใหม่ๆนะคะ ถ้าปลายเดือนโน่นนะคะ มันจะอ่อน ขอบพระคุณนะคะ แม่นม สวัสดีจ้าแม่นมนะ เป็นไงบ้างแม่นม เล่นๆไปอย่างเงี้ยเนาะเรามันเหงาเนาะ เล่นๆไปนะ รดน้ำต้นไม้รดน้ำดอกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้าแม่เสี่ยวมาเป็นกำลังใจให้เลิฟซีขอบคุณค่ะนานๆไลฟ์ทีนะคะ ทำคลิปอะไรก็ไม่ปังเนาะช่างมันเนาะ ไม่ปังก็ช่างมันนะคะ <laughs> เล่นๆไปนะคะ เรามันไม่เหมือนเด็กเนาะถ้าเด็กอายุสัก20กว่า30เนี่ยจะปังนะคะ เพราะว่าเขาพูดเก่งเนาะ เราพูดไม่เก่งนะ ทำไปนะคะไม่รู้ว่าลูกจะสืบทอดหรือเปล่าเนาะลูกหลานจะสืบทอดหรือเปล่า ทำไว้ให้ลูกให้หลาน ถ้าเขาไม่สืบก็แล้วไปนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่จริงไลฟ์สดแบบนี้สบายกว่าทำคลิปเนาะ สบายกว่านะคะ ขอบพระคุณนะคะทำไฮไลท์สักหน่อยนะคะเนาะไฮไลท์มัน5 นาทีมันไม่นาน